ขอต้อนรับทุกคนเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางกับ EP 2 อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขบ้าง เพื่อนร่วมทางที่รัก บนถนนชีวิตอันแสนยาวไกลของคุณ จังหวะชีวิตมีขึ้นมีลง สุขทุกข์ เศร้าเสียใจ ดีใจปะปนกันไป สายโซ่ชีวิตแต่ละท่อนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรไหมที่กัดกร่อนชีวิตของคุณ จนบางครั้ง คุณมองทางข้างหน้า มีแต่ความมืดปกคลุมตลอดเส้นทาง ถ้อยคำธรรมดาของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งต่อจากนี้ จะพาคุณออกมาท่องโลกกว้าง อนุญาตให้ตัวเองได้ลองพบกับความสุขกับเรื่องง่ายๆไปพร้อมกันนะคะ สัญญากับฉันได้ไหม ว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นนอนแต่เช้ากว่าทุกๆวัน ฉันจะพาคุณไปดูแสงแรกของวันใหม่ พาคุณไปเดินเท้าเปล่า เหยียบน้ำค้างบนยอดหญ้าในยามเช้า มองท้องทุ่งสีเขียวราวกำมะหยี่ กลิ่นอายของสายหมอกยามเช้า จะปลุกพลังชีวิตใหม่ให้กับคุณ แล้วฉันจะพาคุณขอบคุณตัวเองที่ยังสุขภาพแข็งแรง ได้มีลมหายใจ ได้อยู่ต่อบนโลกใบนี้ โลกที่โอบอุ้มคุณมาทั้งชีวิต ได้โปรดอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขกับเรื่องง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ไม่ต้องเอาความรู้สึกหรือชีวิตไปผูกไว้กับความต้องการของผู้อื่น จนลืมมองเห็นคุณค่าและความงดงามภายในตนเอง เพื่อนร่วมทางที่รัก ความสุขในชีวิตไม่มีประตูเปิด เพราะทุกอย่างที่รายรอบตัวคุณ ล้วนแล้วก่อเกิดมาจากความรักและความสุขทั้งสิ้น เพียงแค่คุณมองหาแล้วคุณก็จะมองเห็น แค่เพียงรอยยิ้มของคนรัก การได้มองท้องฟ้าในคืนเพ็ญ มองหยาดน้ำฝนที่ขอบหน้าต่าง นอนฟังเสียงฝนหล่นหลังคาบ้านหลังเล็กๆ เสียงบอกรักจากใครสักคน เสียงหัวเราะของเด็กเล็กๆ หรือนึกถึงความรักแรกที่คุณเคยพบในวัยแรกรุ่น เพียงพอไหมที่จะเรียกมันว่าความสุข เปิดใจยิ้มรับกับความสุขบ้างนะคะ รถที่คุณขับอยู่ มันอาจจะถูกใช้งานมานานหลายปี แต่มันก็เป็นเพื่อนชีวิตคุณมาโดยตลอด คนรักที่อยู่ด้วยกัน แม้อาจจะดูไม่สวย ไม่หล่อเหมือนคราวที่แรกเจอ แต่ทั้งเขาและเธอ คือเพื่อนแท้ที่จะคอยดูแลคุณทุกห้วงเวลาของชีวิต สุขทุกข์ฟันฝ่ามาด้วยกัน บ้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่บ้านที่คุณอาศัยอยู่ เป็นบ้านที่มีแต่ความรักและความเข้าใจ แต่ถ้าหากวันใด ชีวิตไม่ได้เป็นดั่งที่ใจหวัง ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยน ยอมรับการขาดแหว่งของชีวิต มองความไม่สมบูรณ์แบบอย่างเข้าใจ ว่าโลกนี้ไม่มีใคร หรืออะไรที่สมบูรณ์แบบ หรือดีพร้อมไปทุกอย่าง คุณรู้ตัวไหม ว่าคุณคือคนที่โชคดีที่สุดในวันนี้ วันที่คุณสุขภาพแข็งแรง วันที่คุณได้ตื่นขึ้นมาพบแสงแรกของทุกๆวัน และวันที่คุณได้ออกเดินทางไปช่วยเหลือใครสักคน แล้วออกตามหาความหมายของชีวิต แต่หากวันใดที่มีใครสักคนผลักคุณให้ล้มลง โปรดจำไว้ว่ามือของฉันจะพยุงคุณให้ลุกขึ้นแล้วเดินต่อไป น้ำตาที่เคยไหลอาบแก้มเมื่อคราวก่อน ต่อจากนี้ น้ำตาที่ไหลออกมาจะเป็นน้ำตาแห่งความสุข ความสุขที่คุณค้นพบกับเรื่องง่ายๆ หากมีอะไรที่พลาดหวัง โปรดให้โอกาสตัวเอง อภัยในความผิดพลาด ลุกขึ้นจากหลุมพรางชีวิตให้ได้นะคะ เพื่อนร่วมทางที่รัก เรามีเวลาอยู่บนโลกนี้ด้วยเวลาที่จำกัด อย่ามัวเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบ หรือคนที่ไม่ใช่ อดีตที่คอยตอกย้ำความเจ็บปวดหรือเสียใจอีกเลย ตราบใดที่ยังมีค่ำคืนให้คุณได้หลับไหล อีกไม่นาน เช้าวันใหม่ก็จะมาเยือน ต่อจากนี้ ขอให้หัวใจของคุณได้เติมเต็มความสุข ถึงเวลาแล้วที่ดอกไม้จะบานในหัวใจของคุณ ก่อนจากกันคราวนี้ ฉันอยากจะบอกคุณว่า แม้โลกนี้จะไม่หยุดคอยใคร แต่เชื่อไหม ฉันจะหยุดคอยคุณ แล้วเดินไปด้วยกัน อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขบ้างนะคะ เพื่อนร่วมทางที่แสนดีของฉัน